แบบเข้มข้นสร้างความสงสัยกระตุ้นให้อยากดูจนจบ แค่ช่วยผู้หญิงที่ล้มกลางฝน ทำไมชายคนหนึ่งถึงถูกประกาศชื่อไล่ล่าจากแก๊งมาเฟียทั้งเมือง และทำไมคนแปลกหน้าปริศนาถึงรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับชีวิตเขา แม้แต่ที่อยู่ของครอบครัว สิ่งที่รออยู่ต่อจากนี้ คือความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคนธรรมดาให้กลายเป็นเป้าหมายของสงครามใต้ดิน โดยไม่ได้ตั้งใจ การช่วยเหลือหญิงสาวโดยบังเอิญ กลับทำให้ชายหนุ่มเข้าไปพัวพันกับสงครามของมาเฟียอย่างไม่คาดคิด แสงไฟนีออนกระพริบเหนือศีรษะ เสียงฝนกระทบถนนดังรัวเหมือนกลองเตือนภัย อากาศชื้นกลิ่นดินผสมควันรถลอยอวน ต้นหยุดก้าวเดิน หัวใจเต้นแรงเมื่อเห็นหญิงสาววิ่งสะดุดล้มตรงตรอกแคบ เธอหายใจหอบ มือสั่น สายตาเหลียวหลังราวกับมีบางสิ่งไล่ล่า ต้นรีบเข้าไปประคอง ผิวของเธอเย็นเฉียบ เสื้อผ้าเปียกชุ่มจนเขารู้สึกถึงความสั่นของร่างกายเธอ เสียงฝีเท้าดังจากปลายตรอก หนัก แน่น เหมือนกลุ่มคนที่ไม่ได้มาอย่างเป็นมิตร ลมหายใจของต้นขาดห้วง กลิ่นเหล็กจากน้ำฝนบนมือเธอแตะจมูกเขา บางสิ่งในมือเธอมีน้ำหนักผิดปกติ เหมือนโลหะเย็นจัด เธอกระซิบเพียงคำเดียว คำที่ฟังแล้วเส้นสันหลังเขาชาไปทั้งแถบ ชื่อของแก๊งมาเฟียที่ทุกคนหวาดกลัว ต้นกลืนน้ำลาย รู้ทันทีว่าตนยืนอยู่ผิดที่ผิดเวลา เสียงรถตู้คันใหญ่เลี้ยวเข้ามาในตรอก ไฟหน้าสว่างจ้าแทงเข้าตา เงาคนหลายคนก้าวลงพร้อมอาวุธในมือ กลิ่นน้ำมันเครื่องกับควันปืนลอยมากับลม ผิวของต้นขนลุก เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวหนักขึ้นจนหายใจติดขัด หญิงสาวกระชากแขนเขา ลากให้เขาหลบหลังถังเหล็ก เสียงหัวใจเขาดังชัดจนเขารู้สึกว่าอีกฝ่ายคงได้ยิน เสียงชายหนึ่งพูด ทุ่ม เย็น ก้องไปทั่วตรอก ตามด้วยเสียงรองเท้าบดพื้นอย่างไม่รีบร้อน เหมือนนักล่าที่รู้ว่าเหยื่อหนีไม่พ้น ต้นตัวชา ลมหายใจค้างอยู่กลางอก เพราะสิ่งที่เขาได้ยินจากคำพูดถัดมาของชายคนนั้น คำพูดที่บอกว่าเขารู้ ว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามายุ่งในเรื่องของพวกเขา ต้นนิ่งงัน รู้สึกเหมือนเลือดในกายหยุดไหล เสียงส้นรองเท้าของชายปริศนาดังใกล้เข้ามา กระแทกพื้นคอนกรีตด้วยจังหวะที่คงที่ เสียงดังพอที่จะกดทับความเงียบจนต้นต้องกัดฟันแน่น ลมเย็นวูบหนึ่งพัดกลิ่นสนิมจากถังเหล็กเข้าจมูก ต้นหายใจไม่ทั่วท้อง รู้สึกถึงเหงื่อเย็นผุดขึ้นตามต้นคอ นิ้วทั้ง10เริ่มสั่น หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังจะพังผนังหน้าอกออกมา หญิงสาวกระชับมือบนแขนเขาแน่นขึ้น ปลายนิ้วของเธอเย็นจนต้นรู้สึก เหมือนจับน้ำแข็ง สายตาเธอเข้ม แต่แฝงความหวาดกลัวลึกจนมองแล้วใจหวิว เสียงชายคนนั้นพูดอีกครั้ง ชา ชัด แต่ละคำเต็มไปด้วยอำนาจ เหมือนคมมีดที่ลากผ่านผิวหนังอย่างจงใจ เขาบอกว่าผู้หญิงที่เขาตามหาต้องถูกพากลับไปไม่ว่ารูปแบบใดก็ตาม ต้นรู้สึกขาอ่อน สัมผัสความจริงที่ค่อยๆกระชากขึ้นมาจากก้นบึ้ง หญิงสาวที่เขาช่วย ไม่ใช่คนธรรมดาที่สะดุดล้มกลางฝน เธอเป็นคนที่ทั้งเมืองอยากหลีกเลี่ยงไม่ให้เข้าใกล้ และตอนนี้เธออยู่ติดตัวเขามากกว่าที่เขาตั้งตัวทัน เสียงปืนกระดกขึ้น โลหะกระทบกันดังแหลมสถาน ต้นเผลอกลั้นหายใจ ทุกกล้ามเนื้อแข็งเกร็ง เหมือนกลายเป็นรูปปั้นที่ขยับไม่ได้แม้แต่นิ้วเดียว ชายอีกคนพูดขึ้น น้ำเสียงขี้เล่น แต่แฝงความโหดร้ายชัดเจน เขาบอกว่ายิ่งคนหลบได้นานเท่าไหร่ เวลาสนุกก็ยิ่งยาวขึ้นเท่านั้น ต้นกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก รู้สึกถึงรสขมของความกลัวแล่นขึ้นคอ ปลายลิ้นชา ร่างกายร้อนวูบวาบเหมือนมีไฟลุกใต้ผิว หญิงสาวขยับเข้าใกล้เขามากขึ้น เธอกระซิบเบาๆ บอกว่าพวกนั้นมีสไนเปอร์ บอกว่าห้ามยื่นหน้าออกไปแม้แต่นิดเดียว บอกว่าทุกตรอกทุกมุมถูกกวาดสายตาไว้หมดแล้ว ต้นรู้สึกเหมือนถูกกดคอให้จมลงในบ่อน้ำแข็ง เสียงเครื่องยนต์อีกคันดังจากปากตรอกด้านหลัง เหมือนกำลังตัดทางหนีทุกทาง ล้อบดกับน้ำฝนจนเกิดเสียงฟ่อยาว ชวนให้สันหลังชา ร่างของหญิงสาวเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความหนาว แต่เพราะเธอรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้ และต้นก็เริ่มเข้าใจตามอย่างช้าๆ ว่าตนไม่ได้เป็นแค่คนพลัดหลงมาช่วยใครด้วยความหวังดี เขาถูกดึงเข้าไปในสงครามที่ไม่มีใครเลือกออกได้ เสียงก้าวเท้าเริ่มชะลอ เหมือนผู้ล่ากำลังหยุดเพื่อฟังเสียงบางอย่าง ลมหายใจของต้นติดขัด หัวใจเหมือนถูกมือมองไม่เห็นบีบให้แน่นขึ้น จนเขาเจ็บเสียดกลางอก แล้วเสียงนั้นก็ดัง เสียงที่เปลี่ยนความเย็นเยียบของค่ำคืนนั้น ให้กลายเป็นความหนาวสถานที่เจาะถึงกระดูก เสียงของชายคนนั้นที่พูดขึ้นว่า เขารู้ชื่อของต้น รู้ว่าเขาอาศัยอยู่ที่ไหน รู้ว่าเขาทำงานอะไร และรู้ว่าเขาไม่ได้ซ่อนตัวอยู่คนเดียวในตรอกนี้ ต้นตัวแข็งทื่อ เหมือนร่างทั้งร่างถูกแช่ลงในบ่อคอนกรีตที่กำลังก่อตัว ชื่อของเขาที่ดังออกมาจากปากคนแปลกหน้าทำให้เขารู้สึกเหมือนมีฝ่ามือเย็นเฉียบกดทับท้ายทอย หญิงสาวชะงัก ดวงตาเธอเบิกกว้าง เหมือนเพิ่งตระหนักว่าคนที่เธอพึ่งหวังพึ่งพา กลับกลายเป็นเป้าหมายอีกคนในเกมนี้ ต้นหายใจแรง เสียงลมหายใจดังชัดมาก จนเขากลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะได้ยินทุกจังหวะ เขาพยายามกดหน้าแนบกับถังเหล็ก กลิ่นสนิมและน้ำฝนผสมกันจนแสบจมูก รสคาวของความหวาดกลัวแล่นขึ้นลำคอ แทบทำให้เขาอาเจียน เสียงรองเท้าหนังของชายคนนั้นหยุดลง เงาสูงใหญ่ทาบเข้ากับกำแพง ยาวและหนัก เหมือนกำลังกลืนกินความมืดทั้งหมดในตรอก เสียงชายอีกคนดังขึ้น ห้าว แหบ เหมือนคนที่หัวเราะกับความทุกข์ของคนอื่นเป็นเรื่องปกติ เขาบอกว่าถ้าหาไม่เจอ พวกเขาจะเริ่มจากบ้านของต้นก่อน จะคุยกับคนที่ต้นรัก ทีละคน ด้วยวิธีที่ไม่มีใครอยากได้ยินรายละเอียด ต้นกัดริมฝีปากจนได้รสเลือด ใจเขาร่วงหายทันที ภาพใบหน้าของแม่ ของพี่สาว ลอยขึ้นมาในหัว เหมือนมีมือของใครบางคนกำลังบีบหัวใจเขาช้าๆ เขาหันไปมองหญิงสาว เธอสบตาเขา ในดวงตานั้นมีทั้งความผิด ความกลัว และความจำยอมที่เหมือนกำลังกลืนเธอทั้งตัว เธอกระซิบเบามาก เสียงแทบไม่ผ่านริมฝีปาก บอกว่าพวกนั้นไม่เคยพูดเล่น บอกว่าถ้าต้นถูกเห็นกับเธอแม้เพียงวินาทีเดียว เขาจะไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตเดิมได้อีก ลมร้อนจากเครื่องยนต์รถตู้ที่สตาร์ทค้างอยู่ พัดเข้ามาปะทะใบหน้า ต้นรู้สึกอบอ้าว เหมือนอากาศรอบตัวกำลังถูกรีดออกทีละน้อย จนแทบไม่มีที่ให้หายใจ เสียงคลิกของสลักปืนดังขึ้นอีกครั้ง สะท้อนในตรอกอับเสียง เหมือนค้อนหนักที่กระแทกกลางสติของเขา ต้นตัวกระตุก แต่ต้องกัดฟันไม่ให้ส่งเสียงแม้แต่ลมหายใจหลุด ชายคนหนึ่งพูดว่าได้กลิ่นน้ำหอมของผู้หญิง กลิ่นดอกไม้จางๆที่ลอยปะปนกับกลิ่นฝน บอกว่ามันยังใหม่ หมายความว่าพวกเขาอยู่ไม่ไกล หญิงสาวหอบเบาๆ ต้นรู้สึกได้ถึงแรงสั่นในไหล่ของเธอ เหมือนเธอพยายามข่มทุกร่องรอยความกลัว แต่ร่างกายกลับทรยศ เสียงชายอีกคนไล่ให้พวกสมุนแบ่งฝั่งคน เสียงฝีเท้ากระจายไปทั่วตรอก เคาะถัง เขย่ากรอบประตู แต่ลังไม้ เสียงวัตถุโลหะกระแทกกันดังสะท้อนทั่ว ต้นกลั้นลมหายใจจนหน้าเริ่มมืด ลูกกระพริบตากลายเป็นแสงไหวระยิบ เหมือนโลกกำลังสั่น ทันใดนั้น บางอย่างตกลงมาจากหลังคา ดังปึก สมุนคนหนึ่งศพถลัน เงยหน้ามองขึ้น และค่อยๆเลื่อนสายตาลงมาตรงจุดที่ต้นซ่อนอยู่ หญิงสาวบีบแขนต้นแน่นจนเล็บจิกผิว ลมหายใจเขาหยุดลงกลางอก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บ ดวงตาของสมุนคนนั้นมองทะลุตรงมา เหมือนสายตาที่กำลังยืนยันสิ่งที่เขาเห็น ชายคนนั้นยกปืนขึ้น ชา มั่นคง ปลายกระบอกปืนเล็งตรงมาที่เงาของต้นและหญิงสาวโดยไม่ลังเล อีกไม่กี่วินาที เขาจะลั่นไก เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลังต้น เสียงโลหะถูกปลดล็อก เสียงที่ไม่ควรจะปรากฏในที่แบบนี้ หญิงสาวหันไปมอง ต้นหันตาม และภาพที่เขาเห็นทำให้เลือดในกายเย็นลงจนรู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นลม ด้านหลังของต้น ชายรูปร่างสูงโปร่งในเสื้อคลุมสีดำยืนอยู่เงียบๆ ในมือของเขามีปืนพกที่ถูกปลดเซฟเรียบร้อย รอยยิ้มบางบนใบหน้าไม่บอกอารมณ์ แต่ในแววตากลับมีประกายแบบคนที่เตรียมทุกอย่างไว้ล่วงหน้า หญิงสาวสะดุ้ง เรียกชื่อเขาด้วยเสียงแผ่ว ต้นรู้ทันทีว่าทั้งสองคนรู้จักกัน และสิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนี้ ไม่ใช่เรื่องที่เกิดจากความบังเอิญเลยแม้แต่น้อย ชายในเสื้อคลุมก้าวออกจากเงามืด ยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนส่งสัญญาณบางอย่างที่มองแทบไม่เห็น ทันทีที่มือเขาขยับ เสียงปืนจากด้านบนของตึกก็ลั่นตาม ดังก้องราวกับสายฟ้าฟาด สมุนที่เล็งปืนมาทางต้นล้มลงทันที ไร้เสียงร้อง ร่างกระแทกพื้นอย่างไร้ความหมาย อีกหลายคนรีบหาที่กำบัง ชะงักงันเหมือนถูกฟ้าผ่า ชายเสื้อคลุมเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา บอกให้พวกนั้นกลับไปแจ้งเจ้านาย ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ของใคร และคืนนี้พวกเขาไม่ใช่ฝ่ายที่ได้เปรียบ เสียงเครื่องยนต์รถตู้คำราม พวกสมุนรีบถอยหนี เคลื่อนรถออกจากตรอกด้วยความรีบร้อน ปล่อยเสียงยางบดน้ำฝนยาวไปจนลับสายตา ทิ้งเพียงความเงียบที่หนักอึ้งไว้เบื้องหลัง ต้นนั่งพิงถังเหล็ก หอบหายใจแทบไม่เป็นจังหวะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นรวดเร็วเกินไป จนเขาไม่ทันคิดว่าจะทำอะไรได้บ้าง ชายเสื้อคลุมหันมามอง สีหน้าเขานิ่งมาก แต่ดวงตากลับส่องประกายที่ต้นไม่เข้าใจ ทั้งเมตตา ทั้งเตือน ทั้งเหมือนกำลังวางแผนอะไรบางอย่าง เขาบอกต้นว่า คืนที่ต้นช่วยผู้หญิงคนนี้ ชีวิตของต้นไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ไม่มีทางกลับไปใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนเมื่อวาน เพราะคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับพวกเขา ไม่เคยถูกปล่อยให้เดินออกไปเฉยๆ ต้นเงยหน้ามองหญิงสาว เธอเอื้อมมือมาช่วยพยุงเขาลุกขึ้น ในแววตาเธอมีทั้งความสำนึก ความขอบคุณ และความเศร้าบางอย่างที่ลึกจนอ่านไม่ออก เธอบอกว่าต้นช่วยเธอโดยไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร จึงถือว่าเขามีสิทธิ์เลือก ว่าจะเดินออกไปตอนนี้ หรือจะอยู่ต่อและฟังความจริงทั้งหมด ความจริงที่อาจทำให้ทุกอย่างยิ่งยุ่งเหยิง หรืออาจช่วยชีวิตเขาในวันที่อันตรายกว่านี้ ต้นยืนนิ่ง ลมหายใจยังสั่น แต่หัวใจเริ่มสงบลงอย่างประหลาด สายฝนค่อยๆเบาลง หยดน้ำไหลจากชายคาลงสู่พื้น เหมือนเวลาที่เริ่มคลี่ตัวกลับคืน เขามองตรอกยามค่ำคืน แสงไฟสลัว กลิ่นสนิม กลิ่นฝน และเสียงลมหายใจของทั้งสองคนที่ยืนอยู่ข้างเขา แล้วต้นก็รู้ว่าคืนนี้ ต่อให้เขาตัดสินใจเดินออกไป ความสงบในชีวิตเขา คงไม่มีวันกลับมาเหมือนเดิมอีก ชายเสื้อคลุมยืนรอ หญิงสาวก้มหน้าเล็กน้อย และในที่สุด ต้นก็สูดหายใจลึก ยกสายตาขึ้น และเอ่ยประโยคที่เป็นเหมือนประตูเปิดไปสู่เส้นทางใหม่ของเขา เขาบอกว่า ในเมื่อเขาเริ่มช่วยไปแล้ว เขาก็ขอฟังทุกอย่างให้จบ ชายเสื้อคลุมพยักหน้า หญิงสาวยิ้มจางๆ และทั้งสามก็ก้าวเดินออกจากตรอก สู่ถนนที่มีเพียงแสงไฟเลือนรางนำทาง ค่ำคืนนั้น จบลง แต่เรื่องราวของต้น เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น